ค่ะเพื่อนๆ และนี่นะคะคือ คลิปพิเศษนะคะสำหรับก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะคะ ตอนนี้ระหว่างทางที่เราขับกลับมาจากกำแพงเพชรนะคะ
อย่าอย่าไปโดนหัวมันไม่นั้นเดี๋ยวมันจะโห
ก็
ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะโมโห
ผ่านวัดเขาหน่อนะคะแล้วเราก็ลอง
อุ้ยตรงนั้นเต็มเลยอ่ะมีมันมีตัวเล็กด้วยอ่ะ
น้องซันก็เลยบอกให้ลองเลี้ยวเข้ามาดูนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรนะคะเราก็ลองเลี้ยวเข้ามาดู
เนี่ยตรงนั้นมีตัวเล็กด้วย
ก็ปรากฏว่านะคะ
ตัวเกือบเหยียบพี่แล้วน่ะ
เจอสถานที่แห่งหนึ่งค่ะ ที่เราจะต้องขึ้นไปพิสูจน์กันนะคะ และขึ้นไปให้ได้ค่ะ นั่นก็คือเขาหน่อค่ะ เขาหน่อคืออะไรนะคะ บนข้างบนเขาหน่อนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนี่เลยข้างบนนี่สูงๆนี่เห็นไหมคะ นั่นนะคะ ข้างบนนะคะจะมีรอยพระพุทธบาท องค์จริงนะคะ ก็คือจะประทับอยู่ที่หินเลยนะคะ และ เขาว่ากันว่าทางขึ้นก็จะลำบากแล้วก็ชันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครขึ้นไปได้นะคะ นั่นแสดงว่าคุณนี่มี ความมุ่งมั่นนะคะ และมีความมานะอดทนนะคะ และครอบครัวออมบุญของเรานะคะ ก็ จะต้องขึ้นไปให้ได้เพื่อไปกราบนะคะ รอยพระพุทธบาทขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และบนนั้นนะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ และสมเด็จพุทธจารย์โจ
ถั่วปะถั่วหมด
สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ
เฮ้ยแต่ถั่ว
ได้ขึ้นไปมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรานะคะต้องขึ้นไปได้แน่นอนค่ะ
ลาลอตเตอรี่
เดี๋ยวยังไงมาชมระหว่างทางกันนะคะว่า ทางจะสมบุกสมบันขนาดไหนนะคะ
ตรงนั้นมี
เอ้ยมันทะเลาะกันอยู่อะโด
ทำไรน่ะ
เอาน้ำไปกินไกลมา
มันใคร
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะคะ เราจะมีไกด์นำทางไปนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะมาครั้งแรก ทางนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ฝึกไปก่อนนะคะ พันให้ยายอยู่ข้างหน้า เพราะว่าพันน่ะตัวสูงมันบังทางยายเออ แล้วพันก็ยืนประคองยายไว้แค่นั้นน่ะ นี่คือระยะแรกค่ะ
ไม่ไหวใส่แรง ที่มาขึ้นหรือว่า มาขึ้น ขึ้นเหรอ ขึ้นนานแล้วหนึ่งชั่วโมงแต่ไม่ขึ้นไม่ไหว นั่งรอผู้คนลงมา
อ่ามีคนตามขึ้นมาเยอะโอเค นี่คือจุดแรกนะคะ เป็นไงคะ ไม่ไหว
ไม่ไหว
จะเป็นลมค่ะ
จะเป็นลม อันนี้จุด
นึกถึงรอยพระพุทธบาท
ป่ามันไม่เหนื่อยอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะคะก็มีคน
วันนี้ไม่ได้วอร์มขามา
เดิน ขึ้นมานึกว่าจะมีแต่ กลุ่มพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยว ก็ทยอยกันมานะคะ วัดความอดทนค่ะ หัวเข่า
ส่วนใหญ่เดินอย่างหนูอะ
ลุงบอกเทคนิคในการเดินขึ้นไม่ให้เหนื่อยนะคะ ก็คือให้ก้าว ทีละก้าวแล้วก็หยุด ทีละก้าวแล้วก็หยุดนะคะ ช้าๆ นี่อยู่แท่นที่สามเองนะคะ แท่นพักท่อนที่สาม
ลุงอ่ะ
ก็มองแค่ขาเราไม่ต้องไปมองด้านข้างอ้าว โอ้โห เสียวมากนะลุง
โอ้ หนูทั้งนั้นเลย โกหูฟูแล้วป้าดู
เออถ้ายิ่งเล่นกล้ามเนื้อมันจะยิ่งเหนื่อย จมูกเริ่มบานแล้ว เริ่มมีพลังศรัทธา สู้ไหมคะ
โอ้ไปแล้ว อยู่ๆโกก็มีแรง แปลกๆ
ยาย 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 ช้าๆ สองนิ้ว สู้ โอเค
ช้าๆชั้นชั้นอย่ามองข้างล่าง มองข้างบน
ไหวไหมแม่ ดูทางขึ้นเดอันนี้แค่สเต็ปแรก เก่งมากเลยคนนี้มีแต่คนชม เจ็ดสิบเอ็ด แต่ก็อันตรายนิดนึงต้องระวัง เพื่อที่จะได้ไปดูรอยพระพุทธบาท ของจริง ครั้งหนึ่ง ของนักบุญ น้องซันระวังนะลูก ไป ซันอธิษฐาน ซันไหวลูกสู้ๆน้องซันมองบันไดแค่นั้นพอลูกมองบันไดลูกไม่ต้องมองข้างบน มองบันไดลูก มองบันไดลูก
บันไดค่อยๆลูก
ไม่เป็นไรลูก ป้าคุ้มครองอยู่ลูก สุดท้ายนะคะเราก็ <laughs> ขึ้นได้เท่านี้นะคะเพราะว่าต้องดูแลคุณยายนะคะ มีลงความคิดเห็นกันแล้วว่าไม่ให้คุณยายขึ้นไปต่อนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงแล้วก็ชันมากนะคะถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยขึ้นได้แต่เวลาลงจะเสียวนะคะ
ส่งบันไดเลย ขึ้น
ข้างบนชันกว่านี้เขาบอก
บุญไม่ถึง บุญมี
แต่สังขารไม่ได้
แต่สังขารไม่ให้
ใจได้ละใจไปถึงนู่นละบนนู่นละ
ฮะ โอ้
สู้ๆนะคะ ถ้ามีถ้ามีกำลังก็อยากจะขึ้นไป รอเฝ้าคุณยายก่อน เดี๋ยวมารอดูคลิปจากข้างบนที่ ขึ้นไป ส่งมาให้นะคะ ค่ะ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะเดี๋ยวทางลงนี่
อืม
มันนั่งลุ้นตอนลงอีก
อืม
เราได้ผู้พิชิตสี่คนนะคะที่เป็นตัวแทนของ เรา คุณยาย ขึ้นไปดู ชมบารมีของรอยพระพุทธบาท ด้านบนยอดเขาหน่อ และได้เก็บภาพมาให้พวกเราได้กราบสักการะกันเป็นบุญตานะคะ ถ้าใครมีโอกาสไปนครสวรรค์อย่าลืมแวะไปกราบสักการะนะคะ
ธงไหมเนี่ยธงชาติไทยจริงๆฉันอยากเห็นพระพุทธบาทนะ
โอ้ยแซมมันเสี่ยงลูก
ไม่ขนาดลูกท่านยังไม่เห็นเลย
ฮะ
เอางี้ไหม
มันชันเยอะไหมลุง
เดี๋ยวโกอ่ะกับเจ๊
ไม่น่ากลัว มันต้องมีโค้งอีกใช่ไหม
มันก็ขึ้นโค้งมาเลย
อ๋อ
น้องไหมเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวรอป้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวป้า
ได้ไงเจอขาวละหนึ่งตัว
ดูอะไรขาวๆ ว้า อ๋อมันแค่เป็นหิน
ไม้กับยายไม่ถึง
ตรงไหนคะคุณโยม นี่เหรอ โอ้โห
ตรงนี้คืออะไร
ขนลุกเลย
นี่นะคะ ขึ้นมาบนยอด
เท่มาถ่ายนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่
ขึ้นมาบนยอด
เจ๊เจ๊ถ่าย
เดี๋ยวมา
ถ่ายเนี่ยเห็นไหมไม่รู้
ถ่ายวิวไป นี่ค่ะรอยพระพุทธบาท
ถ่ายรอยพระพุทธบาทน้องน้องน้องรอก่อน
นี่นะคะรอยพระพุทธบาท
ยืนเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยดิ
อยากไป
ทำไมไม่ติดอ่ะ
นี่นะคะ รอยของพระพุทธ
อันนี้ใช่ไหมคะที่สมเด็จโตกับพ่อหลวงรัชกาลที่ห้า
หย่อนตัวลง
ค่ะ อย่างนี้เลย
เห็นเห็นเห็นเต็มรอยดีไหมอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะลองดู
เห็นเต็มค่ะ ได้อยู่ค่ะ
หรือให้คุณลุงไปถ่ายจากข้างใน
ได้หนูหนูส่องได้ละโอเค
ได้แล้วค่ะ
อ่าลองลองเปิดเป็นกล้องธรรมดาดู
ค่ะ
ปิด